เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan Sunny ปี 02 ครับรถราคาย่อมเยา 28,000 บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายนะครับ เครื่องเกียร์ดี สีไม่ค่อยสวยครับมีตำหนิบ้างบางจุดครับแต่ก็ไม่น่าเกลียด ภายในก็ยังโอเคเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะสภาพดีนะครับไม่ขาดแผงประตูไม่ชำรุดแผงสวิตช์ตัดลายไม้ด้วยสวยหรูครับ 28,000 บาทเท่านั้นเองราคาถูกๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวรถก็ไม่โทรมครับแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง ยางอะไหล่ไม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบห้องเครื่องก็เดิมๆครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบ มีตำหนิก็คือสีไม่ค่อยสวยแล้วก็แอร์มีแต่ลมนะครับ นอกนั้นก็พร้อมใช้ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่ เพชรบูรณ์ครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ